วันนี้ผมกับคุณต้นนะครับจะเอาเทคนิคการที่เราสามารถเราถ้าเกิดเราได้ mikrotik มา 1 ตัว แล้วเราต้องการเก็บ config ไว้แต่เราไม่มีรหัสผ่าน วันนี้เราจะมาดูครับว่าเราจะสามารถเจาะเข้าไปในอุปกรณ์ mikrotik RouterOS ตัวนั้นได้อย่างไรโดยไม่มีรหัสผ่านมาก่อนนะครับแต่ก่อนที่คุณต้นจะให้คุณต้นโชว์เรามา รู้จักกับอุปกรณ์หรือซอฟต์แวร์ที่เราต้องใช้นิดนึงนะครับ อันแรกก็คือเราจะใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับชื่อว่า RouterOS Backup Tools นะครับเป็นสคริปต์ Python ตัว Link ในการดาวน์โหลดตัว RouterOS Backup Tool เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ description นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถคลิกตาม Link แล้วก็ไปดาวน์โหลดได้เลย ส่วนวิธีการใช้เนี่ยในเครื่องจะต้องติดตั้งตัว Python เอาไว้ก่อน ซึ่งถ้าใครติดตั้งเอาไว้แล้วพร้อมใช้ก็โอเคเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่รู้วิธีการติดตั้งหรือยังไงจริงๆเข้าไปที่ตัว YouTube Channel Mikrotik Tutorial นะครับแล้วตรงนี้ครับจะมีคลิปตัวหนึ่งชื่อว่าทำลายรหัสผ่าน เพื่อเอา config จาก Backup File ที่ผมกับคุณต้นเคยเกริ่นเอาไว้แล้ว อันนั้นจะมีที่ให้ดาวน์โหลดจะมีวิธีการติดตั้งจนเครื่องมือตัวนี้พร้อมใช้ นะครับ ดังนั้นถ้าหลังจากที่มีเครื่องมือตัวนี้แล้วติดตั้ง Python แล้ว ก็ ลองมาเข้าเนื้อหากัน โอเค ผมขออนุญาตส่งต่อให้คุณต้นเลยครับผม
ครับผมก็คือตรงหน้าผมเนี่ยจะมีอุปกรณ์ตัว mikrotik นะครับเป็น HAP AC นะครับตัวหนึ่งนะครับผมสมมติว่าเป็นอุปกรณ์ของลูกค้าที่ส่งมาให้ผม config แล้วกันทีเนี้ย ด้วยโจทย์ที่ว่าลูกค้าบอกว่า อยากให้ผมแค่เพิ่มตัว config ไปแล้วก็คง config เดิมไว้ เพราะว่าหนึ่งคือเราไม่รู้ว่าตัว config เดิมเนี่ยเขา config อะไรไปบ้างนะครับ ถ้าจะไปเริ่มนับตั้งแต่ศูนย์ใหม่เนี่ยเท่ากับว่าเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะ config ได้เหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วเราจะใช้ระยะเวลาในการทำ มากขึ้นนะครับ ทีนี้ก็ในส่วนที่ผมจะทำเนี่ยก็คือผมก็แค่จะกด reset ตัวอุปกรณ์ เวลาที่กด reset เนี่ยที่ตัวมันไหนมันจะทำการเหมือนก็จะทำ auto backup ให้ก่อน reset นะครับ ก็คือ backup ไฟล์ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาไฟล์ตรงนั้นกันครับ
เมื่อกี้ผมเข้าไปเปลี่ยนรหัสตัว
ครับ
testing ตอนนี้คุณต้นไม่รู้ว่าตัว testing คืออะไร ดังนั้นคุณต้นลองล็อกอินด้วยอะไรก็ได้ครับ เราจะเห็นว่าคุณต้นจะไม่สามารถล็อกอินได้ นะครับอันนี้ก็คือสถานการณ์เดียวกับที่เราไปเจอหน้างานเลย
โอเคครับ
คือมีใครสักคนหนึ่งตั้ง mikrotik ตั้งค่า mikrotik เอาไว้นะครับ แล้วก็ไม่บอก username password เรา แต่เราต้องการเข้าไปโดยไม่ต้องการ ลบ configuration
ครับ ก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวอุปกรณ์ตัว HAP AC ตัวที่อยู่ตรงหน้านะครับ ทีนี้ผมจะลองล็อกอินด้วยแอดมินที่ไม่มี user นะครับ ก็ล็อกอินไม่ผ่าน หรือเป็นแอดมินแอดมิน ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็คือสังเกตที่ว่าสังเกตว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยจะชื่อว่า identify เนี่ยเป็น testing นะครับผม และตัว IP ก็เป็น.2.105 นะครับ ก็คือสังเกตว่าตัว config ตรงนี้จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ทำไปแล้วนะครับ มาทีนี้มาสู่ขั้นตอนการ reset นะครับ
นะครับถ้าใครเคยรีเซ็ตก็จะรู้ว่า mikrotik เนี่ยเราจะใช้วิธีดึงไฟออกนะครับกดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้แล้วก็เสียบตัว power เข้าไป จากนั้นเนี่ยนับเป็นเวลาระหว่างแล้วก็ปล่อยนะฮะระหว่าง 5-10 วินาที มันก็จะถูกรีเซ็ตกลับไปที่ factory reset นะครับตอนนี้ถ้าคุณต้น refresh อีกทีหนึ่งตัว testing น่าจะหายไป นะครับหายไปละตอนนี้เขากำลัง
ครับ
factory reset ละ
ครับ ตอนนี้ตัว mikrotik ตัวนี้กลับมาแล้วนะครับ ทีนี้เราสังเกตว่าหลังจากที่เรา reset ไปแล้วเนี่ย ตัว IP address นี่ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตัว identify นี่ก็จะเป็น ชื่อว่า mikrotik ก็คือจะเป็นค่า default ที่มาจากโรงงานนะครับผม ทีนี้ผมก็จะเข้าไปด้วย user ที่เป็น admin ซึ่ง default ของมันเนี่ยก็คือไม่มี password นะครับเข้าไป โอเคครับ ทีนี้เราก็จะมาดูที่ไฟล์นะครับผม เราจะเห็นว่าจะมี auto before reset นะครับ เป็น .backup นะครับ ตัวไฟล์ตัวนี้แหละครับ ที่เราจะเอามา ในการ เหมือนกับ recovery config ก็คือเหมือนกับทำให้มันสามารถเข้าได้โดยที่ไม่ต้องใช้ password นะครับ
เจ้า mikrotik เนี่ยพอตอนที่เรากดปุ่ม reset ปุ๊บก่อนที่เขาจะ reset เขาทำการ auto backup config เอาไว้ นะครับแต่อย่างไรก็ดี config ตัวนี้มันก็ จะมีถ้าเรา restore ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังจะมี username password เดิมซึ่งเราไม่รู้อยู่ดังนั้นเราก็เลยจะเอาไฟล์ config ที่ มี username password ที่เราไม่รู้เนี่ยมาทำการ ทำลายรหัสผ่านถูกไหมคุณต้น
ใช่ครับ ถ้าใครเคยใช้แผ่นบูทที่ เหมือนกับทำลาย password ของตัว Windows ครับ เวลาที่เราไม่สามารถที่จะรู้ password ในการล็อกอินเข้า Windows นะครับ แล้วเราจะมีแผ่นบูตตัวหนึ่งครับ ก็คือบูตขึ้นมาปุ๊บมันก็จะทำลาย password เหมือนกับไปแก้ไข password ของตัว Windows ใหม่นะครับ ก็คือทำให้สามารถเข้าได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเดียวกันกับที่อาจารย์อู๊ดขึ้นหน้าเว็บให้นะครับ ก็คือสามารถไปโหลดได้ก็คือตัวมันเองเนี่ยมันจะใช้เป็นตัว Python นะครับทีนี้มาเข้าสู่วิธีการในการ unpack นะครับ ก็คือการ unpack เนี่ยก็คือเราจะ เหมือนกับแตกตัวไฟล์ของตัว mikrotik นะครับ ที่อยู่ในไฟล์ backup อะทั้งหมดออกมานะครับ ก็คือโดยใช้คำสั่งครับ
คือขอขยายความอีกเช่นเดิมนะก็คือเรามองว่าไฟล์ backup ก็เหมือนไฟล์ zip นะครับคือข้างในมันจะมีไฟล์ config ต่างๆของ mikrotik ย่อยๆเอาไว้อยู่หลายๆไฟล์รวมอยู่ใน backup ตัวเดียว ตอนนี้เราจะ unpack ก็คือเหมือนกับ unzip ออกมานะครับ ใช้คำสั่งตามที่คุณต้นโชว์อยู่บนหน้าจอเลยนะครับ
หลังจากที่เรา unpack เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์ตัวที่ชื่อว่า unpack ที่ผมใส่ไว้เนี่ยเห็นว่าลบ d เนี่ยก็คือเป็นโฟลเดอร์นะครับ ก็คือให้ทำการสร้างโฟลเดอร์ unpack ขึ้นมา ซึ่งในโฟลเดอร์ unpack เนี่ยก็จะมีไฟล์ต่างๆ ที่เป็นของตัวไฟล์เขาเรียกไฟล์ config ต่างๆ ที่เป็นตัวของอุปกรณ์ตัว mikrotik ตัวนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องค้นหาก็คือตัว user.dat นะครับ ก็คือตัวนี้ที่เราจะต้องเอามาเหมือนกับเคลียร์ตัว user หรือเคลียร์ตัว password ออกนะครับผม โดยเราคลิกขวาจะใช้ Notepad หรือโปรแกรม Editor อื่นๆนะครับ เปิดขึ้นมา เราจะเห็นว่ามันเป็นตัวไฟล์ที่แบบคืออ่านได้บ้าง อ่านไม่ได้บ้าง คือตัวนี้มันเป็นเรื่องเป็นตัวไฟล์ของเข้ารหัสของตัว password ของตัว mikrotik สิ่งที่เราจะทำก็คือลบทั้งหมดออกนะครับ ก็คือ select all ลบได้เลย
โอ้
นะครับ โอเค พอเราลบเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะแพ็กกลับไปนะครับ
หลังจากลบแล้วก็คือเซฟไฟล์เพื่อให้
ก็ ใช่
ไฟล์รหัสผ่านนั้นเหลือแต่ความว่างเปล่า โอเค
ครับทีนี้เราก็มาเข้าสู่กระบวนการการแพ็คนะครับผมแพ็คก็คือลบ d เหมือนเดิมนะครับ ก็คือลบ d ก็คือ directory นะครับ แล้วก็ unpack นะครับ แล้วก็ลบ o นี้ก็คือ output output ทีนี้เราจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราก็คือผมตั้งชื่อว่าเป็น mikrotik นะครับ bac
ครับ
หลังจากที่เราแพ็กกับไอเขาเรียกว่าเหมือนก็แพ็กกลับไปเหมือนเดิมแล้วเนี่ย เราก็จะได้ไฟล์ตัวที่เราแพ็กตัวเมื่อกี้นี้ก็คือ mikrotik.backup นะครับ เราก็โยนไฟล์ตัวนี้กลับเข้าไปนะฮะเดี๋ยวผมจะลบไฟล์ตัวนี้ออกให้ดูก่อนกันไว้ว่าเผื่อจะคิดว่าผมเอาไฟล์ตัวเดิมกับไอตัว before ก่อนไอ backup อะกลับเข้าไปทีนี้ผมก็จะ restore ตัวไฟล์ตัวที่เป็น backup.mikrotik กลับเข้าไปนะครับ
ครับ
หลังจากที่เรา restore เข้าไปแล้วเนี่ยตัวไฟล์ backup เนี่ยจะถูก restore เข้าไปที่ตัวอุปกรณ์แล้วตัวอุปกรณ์เนี่ยทำการ reboot มันตัวมันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวสังเกตว่าตัว identify กับตัว IP จะกลับมาเหมือนเดิมไหมฮะโอเคครับ
กลับมาแล้ว
สังเกตไหมว่าครับ ก็คือตัวอุปกรณ์นี้ก็คือเมื่อบูตกลับมาเนี่ยตัว identify เนี่ยก็คือจะชื่อเหมือนกับที่เราตั้งไว้เป็นตัวก่อนหน้านี้ก็คือ
Testing
testing นะครับ แล้วตัว IP ก็จะเป็น.2 .2.105 นะครับ ทีนี้ผมจะลองเข้าด้วยโดยไม่มี password นะครับ เพราะว่าตัว user เนี่ยมันถูกทำลายไปแล้ว ทีเนี้ย default ของตัว mikrotik เนี่ยเมื่อมันไม่มี user เนี่ยมันจะสร้างตัว user ตัวที่เป็น default ขึ้นมาให้นะครับ ก็คือเป็น admin นะครับ ทีนี้ผมก็จะลองเข้าด้วย user ที่เป็น default นะครับปึ๊บจะเข้ามาได้นะครับ ทีนี้ตัว Config เดิมๆก็คือจะกลับมานะครับ อันนี้มันก็จะเด้งให้เราเปลี่ยน password ก็คือเป็นเรื่องปกตินะฮะ เนี่ยครับตัว config เดิมที่เรา ที่ในไฟล์เดิมที่อยู่ในตัว config เดิมที่อยู่ในไฟล์ backup ตัวนั้นนะก็คือจะกลับมาทั้งหมดนะครับ ที่เราที่ตั้งเอาไว้ นะครับ และตัว identify ก็ จะเป็นชื่อเดิมของตัวไฟล์ backup ตัวนั้นนะครับ ครับ อาจารย์อุ๊ดมีอะไรเสริมไหมครับ
ไม่มีครับผมว่ามาถึงตรงนี้ก็ค่อนข้างชัดละ เพียงแต่ผมกำลังหา ว่าถ้าเกิดสมมติใครที่ดูคลิปนี้แล้วมีคำถามเพิ่มเติมอยากสอบถามคุณต้นนะครับ ก็นี่เลยครับขึ้นลิงก์เป็น QR code ของกลุ่ม Mikrotik Open Chat เราเข้าไปคุยกันในนั้นได้ครับผมหรือจะคอมเมนต์ที่ YouTube ข้างล่างก็ได้ โอเค แล้วสำหรับตอนนี้ RouterOS มันไม่ได้มีแค่ 6 แล้วครับ แล้วถ้าเกิดเป็น RouterOS 7 ล่ะ เราจะทำอย่างไรนะครับอันนี้สำหรับ RouterOS 6 เดี๋ยวเจอกันตอนหน้าครับ RouterOS 7 ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ